สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแวนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบสาม เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ เน้นย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ สิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผม
จ้า
มึงรวยหาซีมึงรวยกระเหนียวมึงปัสราครับ
จ้า
มึงรวยมือหน้าครับผม
ค่ะ
วันนี้พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมทั่วโลกทั่วไทยครับผม
ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้ก็มาคือเก่ามื้อนี้สิบสามแล้วค่ะมื้อนี้ใกล้จ่อมือเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม โอ้ยฝันดีแห้งครับผม
อืมจ้า
เขาพรรษาผมฝันดีแห้งนะ
จ้า
ผมเขียนเสียงไว้ซื้อมาเสียงไว้นะครับ
จ้า
ฝันว่านายหลวงราชการที่เขาพาไปเกี่ยวเขานะครับ
โอ้ เข้าแล้วบัดนี้
ครับผมแต่ว่าเอาจะเอาสมุนไพรให้ก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ
จะหาหกอย่างเนี่ยนะครับผม
จ้า
เอาไอ้ พวกอัน โรคเก่าเนาะก่อนนะครับผม
จ้า
โรคเก่าอยู่มาตอยเนี่ยนะครับผม บวมแดงเงี้ยนี่นะครับ
จ้า
ปวดข้อปวดเข่าเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ครับผมโรคเก่ามีปวดเข่ารูมาต่อยกรดยูริกสูงนะครับเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับผมก็ใส่ใบเตยนะครับผม
จ้า
ใบเตยกับใบลังเกียจครับย่างละหาใบนะครับ
จ้า
ใส่น้ำสองลิตรก็ต้มเดือดหานาทีถึงสิบนาทีนะครับ เป็นเช้ากับเย็นนะครับหลังอาหารนะครับผม
จ้า
ง่ายๆนะครับใบเตยใบลังเกียจหาใกล้ๆบ้านเฮานะครับน้ำหัวน้ำสวนก็มีเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
บ่ให้หาไก่นะครับเฮ็ดกินร่องมึงนะครับผู้ใดเป็นโรคเกาต์ปวดตามเข่าเนี่ยนะครับ กรดยูริกสูงเข่าเสื่อมอย่างเงี้ยครับปวดตามกระดูกหัวเข่ายางยางบ่ได้นะผู้เฒ่า
จ้า
คือผู้ใดเป็นโรคเกาต์นะครับก็เฮ็ดกินร่องมึงนะครับผมง่ายๆสมุนไพรง่ายๆครับผม
ค่ะ
ว่ากินโดนบ่จังสิเศร้า แล้วแต่อาการผู้เป็นไว้ผู้เป็นไม่ผู้เป็นโดนเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็เฮ็ดกินจนหายจนเศร้านะครับผมเศร้าปวดเฮายังเฮ็ดเศร้าต้มกินเนาะมันง่ายๆเนาะต้มกิน
อืม
คันดูก็คือเศร้าอะคนผู้ขี้คร้านบ่เศร้านะครับผม
จ้า
คันดูเฮ็ดกินคือผมมันก็บ่เจ็บบ่ปวดเนาะ
ค่ะ
อีหยังอีหยังไปพอก็ดกมาต้มนะครับผม
จ้ะ
มะเร็งตับก็อย่าลืมมันใส่ต้นกระดิ่งเขานะครับผมต้นหิ่งหอยนะ
จ้ะ
ครับต้นซ้ำไม่เถาอันเดียวกันนะครับผม มะเร็งตับนะครับยาอื้อไถ่ ตาเหลืองตัวดำอย่างเหี้ยท้องป่องอย่างเหี้ยนะครับ
อืมจ้ะ
ก็เอามาเบิดหากมันนะครับผมเอาทุกส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็มาล้างดีๆกับซับซับ เป็นชิ้นๆเขาก็ไปตากแดดให้แห้งนะครับแดดแดดนึงนะครับผม
จ้ะ
รีบตากให้แห้งสนิทเลยก็ได้นะครับแต่ว่า บ่ให้ถืออากาศนะครับเพราะแห้งสนิทก็เขาก็เก็บใส่กระป๋องกระปุกบ่ให้มันขึ้นล่านะครับผม
จ้ะ
มันผู้ใดมีเวลาตากแห้งๆนะครับก็ต้มกินแทนน้ำนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าเขาอีต้มต้นขั้นต้นใหญ่เขาก็ต้มใส่น้ำสองสามลิตรนี่สินะครับให้ที่ตู้เย็นไว้นะครับผม กินข้าวกินหยังอย่างก็กินแค่น้ำล้างอาหารก่อนอาหารอะไรนะครับผม
ค่ะ
ผู้ใดเป็นพะแงพะแงอยู่สามสี่มื้ออาจจะดีขึ้นนะครับ
อืมจ้ะ
อาจจะหิวข้าวหิวน้ำขึ้นมานะครับ อาจจะหายนะครับผม
ค่ะ จ้ะ
ผู้ใดเป็นนิ่วนะครับนิ่วให้ถุงน้ำดีนิ่วหรือทุกนิ่วนะครับผม ให้ใส่ลิ้นทะเลนะครับผม นี่กระดองปลาหมึกกันนะกระดองปลาหมึกน้ำทะเลนะมันสลาแข็งๆนะครับ
ค่ะ อื ม
กระดองมันนะครับกระดองปลาหมึกอ่ะผู้ใดบ่ฮู้กับลิ้นทะเลกับกระดองปลาหมึกนะครับผม
จ้ะ
ก็เอาตากแดดยังมาล้างนี่ก็ตากแดดให้แห้งนะครับเมื่อฝนกินกับน้ำมะนาวนะครับผม
อืม
ซ้ำแก้วเปียกนี่นะครับผมฝนฝนใส่น้ำมะนาวน้ำมะนาวประมาณหน่วยสองหน่วยนะครับผม
จ้ะ
แล้วก็ฝนนั่นจุ่มลงไปประมาณให้มันเป็นยานะครับผม
ค่ะ
ผู้ใดเป็นเหนียวให้ถุงอย่างนี้ทุกเหนียวนะครับเหนียวให้น้ำสองน้ำใส่เหนียวให้กระทางนะครับผม
จ้ะ
ฝนกินใส่น้ำมะนาวก่อนนอนนะครับผม
อืมจ้ะจ้ะ
กินแต่ก่อนนอนนะครับเหมือนละเปียกเหมือนอะไรนะครับเหมือนละเกียวเปียกอย่างนี้นะ
จ้ะ
หายแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ผู้ใดปวด เอ็นปวด ตามคอตามหยังกับเส้นยึดเส้นตึงเส้นขอดนะครับ ปวดเน็บปวดอันนี้ปวดกระดูกกระเดี่ยวนะครับเส้นตึงอย่างนี้ไปใส่พวกเสียนผีเฮ้านะครับผม
จ้ะ พักเสียนผีสวัสดีค่ะ
แม่ครับผมดอกเหลืองนะครับดอกเหลืองอย่างเดียว
อืม
ดอกสีม่วงสีขาวบ่ได้นะครับเอาดอกเหลืองตัวมันโมแมนนะครับ
จ้ะ
เอาดอกเหลืองนะครับคนมองไงงามถ่วมหัวห้องผมเนี่ย
อืม
กระโดดเอาทุกส่วนนะครับมา ล้างนี่เขาก็ซับซับตากแดดนะครับผม
จ้า
ให้แห้งนะครับ ก็เก็บไว้ให้บ่ให้มันถึกอากาศบ่ให้มันขึ้นรานะครับ
จ้า
ผู้ใดมักดองเราเขาก็เอากำมือหนึ่งเขาก็ดองเรายกขวดใหญ่หนึ่งนะครับดองจะเก็บมือนะครับผม
ค่ะ
ก็มากินไอ้ขันดองไอ้เจ็ดมื้อมื้อที่แปดเฮาไปเป๊กนะครับก่อนนอนนะครับแก้แก้แก้วเป๊กกะว่ามันเหลือไอ้น้อยหนึงครับเอาอันน้ำผึ้งซ้อนซ่าหนึ่งนะครับข้นๆๆผสมนะครับกินก่อนนอนนะครับผม
จ้า อืม จ้า
สามมื้อจะดีขึ้นนะครับพวกเส้นเลือดตึงเส้นเลือดเส้นเลือดขอดอะไรเงี้ยมันยังบ่ได้จังซี่นะครับแบบมัน
จ้า
ยืดมันตึงไปเบิดนะแบบมือล็อกมือหยังจังซี่นะครับผม
จ้า ค่ะ
ตะคริวจังซี่นะ
ค่ะ
ครับผมผู้ใดบ่อันดองเหล้าก็ต้มเอานะครับผู้ใดบ่กินเหล้าก็ใส่วิธีต้มนะครับผม
ค่ะ
กำหนึ่งเขาก็ต้มใส่น้ำจักลิตรหนึ่งนะครับแต่กินก่อนนอนนี่กันนะครับผม
อืม
แก้วเป๊กเขาก็มันอุ่นๆเขาก็เอาน้ำผึ้งผสมกันนะครับ
จ้า
ครับผมเอาอีหยังเนี่ยมันหลาย
จ้า ค่ะ
<laughs> ก็หมอนรองกระดูกนะครับผมปวดสะโพกร้าวลงขาอย่างนี้ครับตาตามขาอย่างนี้เนาะ
จ้า
ใส่ขิงสดนะครับบวกกระชายสดนะครับจะประมาณหัวหนึ่งหรือไอ้กระชายก็ประมาณห้าบาทนะครับอยู่ตลาดเท่าบ่อึดนะครับ
จ้า
ใส่เทียนสองอย่างก็ต้มกินเช้าเย็นนะครับผม
ค่ะ
เจ็ดวันจะดีขึ้นนะครับกินเจ็ดวันอาการม่วนจะดีขึ้นนะครับม่วนหมอนรองกระดูกนะครับ
จ้า
ปวดสะโพกร้าวลงขาอย่างนี้เนาะซาตามขาอย่างนี้นะครับ
จ้า
ครับผม
อืม
เอาแค่นั้นแล้วก่อนนะครับผมมีเลยเวลาไป
ได้ได้ค่ะ จ้าจ้าได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็เฮ็ดกินลองมึงนะครับผู้ใดอะไร
ก็สิ จ้าก็สิมาถามตัวเลขเลยเหรอบัดนี้
ผู้ใดโรคลาซีดออกซีเนี่ย
จ้า
ครับผมโรคเลือดจางก็ต้มใบผักยุ่มนะครับกาบผักยุ่มนะกินครับผม
อืม ค่ะ ได้ค่ะ
กินแทนน้ำนะครับ
จ้า
ครับผมก็อย่าเอามันก็หลายเนาะ
จ้า แม่นอยู่ค่ะ
สี่ห้าสิบแล้วอาการมันหาง่ายๆนะผมให้เอาแต่หาง่ายๆนะบ่ให้พี่น้องหายากนะครับผม
จ้า จ้า
ผู้ใดเป็นโรคไตนะทุกท่ายก็หญ้าพันงูเขียวครับเพราะมันมีก็ใส่ผักบุ้งแดงเท่านะครับถ้ามีเวลาต้มน้ำเศร้าเขาเขาน้ำเศร้าเขาครับแต่ว่ามันอ่อนๆเดือดๆกินเช้ากินแรงนะครับเช้าก็แรงมันจะได้สองแก้วนะต้มในสองแก้วเขาก็เอาตะไคร้ขาวนะครับตอนห่อนเขาก็ยีไข่ขาวลงเอาไข่เหลืองออกของโค้งๆก็กินนะครับรอยทั้งรอยหายนะครับผม
จ้า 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 อืม จ้า
โรคไตทุกถ่ายนะครับสองสามสี่นี่นะครับผม
จ้า
ก็ต้องสิ้นหวังนะครับแต่พอแต่แม่ต้มเศร้าเขามันเสียไปแล้ว
แม่นค่ะ
ครับผมบ่มีนุ่มลูกเก้าคนสิบคนเพิ่นก็ต้มน้ำเศร้าเขานะให้ลูกกินนะครับแทนน้ำนมก็มีครับผม
จ้า จ้าแม่นอยู่ค่ะ
ครับผมเอาสมุนไพรสมัยพ่อสมัยแม่เฮานะครับผม
จ้า
ครับ
จ้า
แต่มาเรื่องของฝันนะครับฝันฝันดีนะครับผมฝันบางช่วงอีเกียง
ค่ะ
ฝันเห็นนายหลวงสองคืนนะเนี่ย
สองงวดนี้สองเทื่อแล้วเด้เนาะ
แม่ครับสองคืนเมื่อคืนเนี่ยครับฝันกี่เกียงฝันว่า คนหลายหลายนะคือยังหาเกี่ยวเขาหน้าบ้านสมัยก่อนนะครับผมในความฝัน
จ้า ค่ะ
เพิ่นก็แนมไปสุดสุดสุดหูลูกลูกตานะครับเว้ยปลาเขาเรื่องอำลามอยู่
จ้ะ อืมค่ะ
คนก็หลายหลายเพิ่นว่า มากันกี่คนเพิ่นว่านะประมาณกี่คนเพิ่นถามนะครับ
ค่ะ
กับมีแต่คนเอาว่ามือมีพ่อใหญ่เฒ่าผู้นึงอัน ประมาณห้าสิบเจ็ดคนครับเพิ่นว่านะ
อืมจ้ะ
แล้วห้าสิบเจ็ดคนนี่ มองไปนี่เกี่ยวประมาณกี่วันจะเสร็จเพิ่นว่านะ
จ้ะ
ผู้เฒ่าผู้ใหญ่นะเพิ่นว่า อันนี้ก็ไม่ทราบครับ <laughs> นะ
อืม
ในความฝันนะ
จ้ะ
นายหลวงเพิ่นก็ได้ว่า ร้อยห้าสิบเก้าวันเสร็จไหมเพิ่นว่านะ
โอ้ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผมใกล้ขันนะ
อืมโอ้ฝันดีแท้เนาะ
มันก็ใกล้ขันพอดีผมผมมาแกล้งพอดีนะครับปฏิหาสามนาทีผมหุงมานะครับ
จ้ะโอ้ฝันดีฝันดี
แล้วผมซื้อมาผมฝันว่าวันสี่หามือผมให้เพิ่นฝันว่า ผมฝันว่าเอาเหรียญขูดเพิ่นเอาเหรียญขูดให้เนาะ
แม่นค่ะ
เหรียญห้าบาทเหรียญบางอย่างแต่มือขวาไปรับเอาเนาะไม่ว่าง
จ้ะ
บาทมันเคลื่อนผมซื้อมานะผมซื้อมา มันไม่ได้ดอกอันผมไปหาอัน โตใหม่ไว้อันเก่าหาหนึ่งนั้นบ่มีครับผมได้มาสี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้านะครับ
โอ้สี่หนึ่งเก้า
ครับผมก็เลขผีบอกนะครับเลขผีผู้ผมบอก
จ้ะ
หนึ่งสองเจ็ดนะครับ ผมซื้อลอตเตอรี่มานะ
ค่ะ
ยังมีเขาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กับอันหากับเก่า
อ๋อ
หาหาศูนย์ครับตัวหนึ่ง
แม่นอยู่เพิ่นตีนั่นเงินก็เป็นกลมๆแบมือออกไป เพิ่นก็เลยบาง เอฟ ซี บางท่านก็ตีเป็นเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าก็มีเด้
แม่ครับผมซื้อมาเก้าศูนย์ห้าใบหนึ่งนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าสี่หนึ่งเก้าผมได้มาสูตรหนึ่งนะครับกับหนึ่งสองเจ็ด
ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่มาสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสองเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ห้าบ่คะ
เก้าห้าศูนย์ครับผมได้เก้าห้าศูนย์
โอ้ได้เก้าห้าศูนย์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ผมหาบ่มีนะมันเบิด
จ้า
ในตัวกลับมาเลยผมมีไปหาเก้าศูนย์ห้านะครับ
จ้า
มันบ่มีอะไรมันเหลือแต่กันเก้าห้าศูนย์ก็ว่าสูตรหนึ่งครับ
อืมจ้า
ผมซื้อมามัน สองคืนนะครับมันคงมาฝันเมื่อคืนนะ
จ้า
บางทีแจ้งฝันว่า เพิ่นก็นั่งทั้งอาบอิหยังเพิ่นน่ะแต่ว่ามันเป็นตรงหน้านะครับ
จ้า
แนมไปนี่มีแต่ปลาเขาอะเรื่องอาบน้ำอยู่นะไปเกี่ยว
จ้า
เพิ่นก็ให้ลงไปเกี่ยวนะ เพิ่นว่าผมมีคนอย่างหนึ่งเพิ่นว่ามากันประมาณกี่คนเพิ่นถามน้องนายหลวงเพิ่นถามในความฝันครับ
จ้า
คนอย่างหนึ่งประมาณห้าสิบเจ็ดคนเพิ่นว่านะน่าเกี่ยวกับคนครับเพิ่นว่านะ
ค่ะ
แล้วเกี่ยวห้าสิบเจ็ดคนนี่จะเกี่ยวกี่วันเสร็จเป็นว่านะ นายหลวงมันตาม
ค่ะ
ก็บ่มีไฟตอบนะ นะครับ
จ้า
เพิ่นก็เลยว่า ร้อยห้าสิบเก้าวันเสร็จไหมเพิ่นว่านะนายหลวงเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็แค่นั้นนะครับใกล้ขันพอดีผมผมว่า
อืม โอ้ฝันดีอยู่ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
จ้า
ยังไม่มีเขาได้นะก็บ่ฮู้เนาะมีเขาเลขหน้าเลขหลังก็บ่ฮู้เนาะผมซื้อมา มันก็หลายใบเนาะมันเป็นเลขสุดก็มีใบเดียวก็มีอย่างนี้นะ
จ้า จ้า
แต่ผมซื้อมาเสียนั่นนะครับ ผมว่าไว้หาหาเจ็ดอีกเลยไอ้มีบ่มีมื้อนี้
จ้า โอ้ห้าเจ็ด
เพิ่นเออครับเพิ่นว่าหาสิบเจ็ดคนเนี่ยพ่อใหญ่เฒ่า
จ้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งห้าเก้าบ่คะ อันที่ในหลวงเพิ่นบอก
ผมอัน แม่งครับหนึ่งห้าเก้าครับ
อ๋อ
มันก็อยู่ในอันผมก็ให้เก้าหนึ่งหาหนึ่งเนาะมันกลับกัน
แม่นแม่นจ้า
นะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ซื้อมานะครับ
แล้วก็อัน
ผมเลยสี่หนึ่งเก้าเนาะ
จ้า
กันหนึ่งสองเจ็ดมากันเก้าห้าศูนย์มานะครับในลอตเตอรี่ผม
จ้า
ก็มีแค่นั้นนะครับฝันฝันนะครับ
อืมจ้าจ้าโอ้ฝันดีอยู่ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็ฝันดี
จั่งใดมาฝันเห็นในหลวงสองมื้อสองคืน
แม่ครับ ฝันเห็นนายหลวงของขึ้นนี่นะครับ
จ้า
คือแต่จะฝันคืนเดียวนะ
จ้า
ฝันว่าเห็นว่าคนอิหยังก็เห็นก็ออกสามตัวเนาะตรงๆที่เพิ่นเอากับเงินใส่กระเป๋าเปให้ผมอ่ะ
แม่นค่ะ จ้า
มันออกมันออกหาเก้าหนึ่งนี่ยังก็ หนึ่งหาเก้าว่าตัวนั้นครับ
แม่นมันมันก็โดนแล้วเนาะมันก็จำบ่ได้แต่ว่านี่ล่ะ
มันโดนแล้วผมก็จำไว้นะถึงสามตัวตรงๆงานตอนนั้น
แม่นค่ะ แม่นชะแม่นค่ะ
ครับปีเพิ่นเอาใส่กระเป๋าเปให้กับพระราชินีนะ
จ้า จ้า
มันก็เตติกายอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็มาเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะไอ้อันเงินไปเกี่ยหาร้อยกับแปดศูนย์หาตัวเดียวเนาะผมว่า
แม่นค่ะ
ก็ถือสามตัวตรงๆนะครับ ก็มาอีกอย่างก็มาไอ้เจ็ดแปดเก้าอีกนะเลขพี่น้อง
จ้า
ปีแก่ปีที่แล้วนะครับ
แม่น
แต่ผมมาเพื่อมันไอ้เดือนตุลาผมจะลงเมื่อนะครับลางานเป็นเดือนหนึ่ง
อืม
ไปไปนอนอยู่ผมผมไปอันมันกี่เบิดสังฆทานนะครับผมพอผมเฮ็ดทุกปีนะ
จ้า จ้า
สังฆทานผมเฮ็ดปีละเก้าวัดนะครับ
จ้า
มาพี่น้องเพิ่นอยากร่วมบาทสองบาทนะครับคือปีปีที่แล้วจังซี่นะ
อ๋อคือคือจะปีที่แล้วนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่ครับผมผมเฮ็ดบ่ให้รุดเก้าวัดนะครับกันเลยไปก็สิบเอ็ดสิบสองไปแล้วก็มันติดพันไป
อืม
ครับผมจะไปเฮ็ดสังฆทานนะมันปีละเทื่อนะครับผม
ค่ะ จ้า
เฮ็ดบุญเนาะเนาะครับผมก็ไปเฮ็ดนำวัดเล็กๆนะครับวัดไหนเพิ่นเจริญนะผมบ่จะบ่ไปนะ
จ้า
วัดที่เพิ่นบ่ให้เจริญขาดค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ
จ้า
ขาดทางเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ไปซอยเพิ่น ห้าร้อยพันอย่างนี้แหละครับผม
อืมจ้าจ้า
ไปเล็กๆน้อยๆไปเนาะผู้ละบาทสองบาทแล้วแต่น้ำใจศรัทธาคนเนาะ
ค่ะ
เอาสะสมบุญบารมีนะครับผมพอให้บ่ถึงเลขมันก็เกิดอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนนะครับ
จ้า
ให้ตรงๆบางเทื่อโอ้ยขอเสียดายผมบ่ได้ซื้อนำเพราะ มันอั้นว่าอั้นก็ให้ซื้อนะพี่น้อง
แม่นอยู่
อย่าว่าบ่ซื้อนะครับเลขอั้นบาทละสามผมยังซื้อนะ
จ้า
คือห้าสิบบาทเขาก็เขาซื้อเบิดห้าร้อยเขาคือห้าสิบบาทเขาก็ได้ พันหนึ่งเนาะบาทละสาม
จ้าแม่นอยู่ค่ะ
เขาก็ยังมีกำไรอยู่ห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
มันบ่ขาดทุนนะครับใหญ่บ่ต้องขาดทุนนะครับผม
ค่ะ
เป็นยังว่าโบราณเป็นยังว่า กำจีดีกว่ากำตดนะครับ
แม่นค่ะแม่นอยู่
ครับผม
จ้า
ครับผมก็ไม่เขียนเลยเวลาแล้วไม่ใช่ครับ
เออว่าแต่ว่าฝันดีฝันดีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังพร้อมกันกับเรื่องอันถวายสังฆทานพร้อม
ครับผมฝันดีอยู่ครับผม
จ้าจ้า
แม่ครับเพราะว่าไอ้ เขาพรรษามันอาจจะหลวงปู่หลวงหยังผมอธิษฐานทุกเรื่องนะผู้ใด อันนี้ก็กราบพระก่อนนะครับผู้ใดฝันบ่บอกว่าแม่นนะครับกับมันสะสมบุญบารมีนะครับผม
ค่ะ
บางคนก็ บุญมีแต่กรรมบังอย่างนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็ได้ ยศไอ้ลดคำหยาบคำหยังนะครับผม
จ้า
มันจะบุญบารมีจะมาเกิดมาหาเฮาง่ายนะครับผม
ค่ะ
พี่น้องลด บาทสองบาทท่านไปเลยครับผม
จ้า
ย่างไปพอจะ เพิ่นมาดีบ่มาดีเพิ่นมาขอทานก็ทานบาทสองบาทก็บ่เป็นหยังหรอกครับผม
จ้า
เฮาทานไปบุญนั่นมันจะกลับมาหาเฮาเองหรอกครับ ผมไปพ้อคนน้ำขอทานน้ำตลอดตลาดแขนขาครบผมก็ทานนะครับเพิ่นมาขอเนาะ
อืมจ้า
ก็ทานไปก็บ่ต้องรังเกียจบ่ต้องไปบอกให้เพิ่นนะครับ เพิ่นสิบ่มีกินมีอยากก็เพิ่นยังมาขอเนาะ
จ้า
เฮาก็ให้ไปบาทสองบาทจังซี่นะครับผม เฮาก็สะสมไว้นะครับครบสลึงให้ครบบาทเพิ่นว่าคันบาทขาดสลึงนึงก็บ่พอร้อยนะครับ
จ้า แม่นอยู่ค่ะ
ครับผมก็ให้พี่น้องนะครับจงมันทำบุญทำกุศลนะครับผม
จ้า
อ่าผู้ใดอันฝันผมบอกว่าแม่งก็ กราบพระแล้วก็ท่องคาถานะครับมะอะอุอุเยอุอะกะสะนะครับผม อธิษฐานขอจากภูมิเจ้าที่มันนะครับจากเทวเทวดา
จ้า
พระอินทร์พระพรหมพระยายังเขาก็ระลึกถึงเอาแต่สิ่งนี้ดีนะครับผม
จ้า
มาใส่ครอบครัวเฮาตัวเฮานะครับบุญบารมีนั้นจะได้เกิดแก่ครอบครัวเจ้าของครับผม
จ้า
เอาก็แค่นั้นนะครับผมแล้วเวลาแล้วประหยัด
จ้าโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณหลายๆนะคะคนนอนป่าฝันแม่นมื้อนี้
ครับผม
จ้าจ้าเอาจังใดก็สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สำหรับตัว
ครับผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นบอกตัวเดียวนะครับหนึ่งห้าเก้าครับผม
จ้า หนึ่งห้าเก้านะคะเออแม่นอยู่
แม่นครับ
จ้า
ครับกับผู้เฒ่าใน ที่ไปเฝ้าที่พร้อมจะร่วมเกี่ยวเขาก็ห้าสิบเจ็ดคนเพิ่นว่านะผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
จ้า
แล้วนายหลวงเพิ่นว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าวันเสร็จไหมเพิ่นว่านะครับ
จ้า
เกี่ยวเขา ครับผม
อืมจ้ะจ้ะเอาขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะเด้อเดินทางไปไสมาไสขอให้ปลอดภัยนะคะ
ครับผมพี่น้องคือกันครับผมแอดมินคือกันทุกๆครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ
จ้า จ้า
สิ่งคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆครอบครัวครับผมผู้เจ็บผู้ป่วยก็ให้หายป่วยหายทุกข์หายยากครับผม
จ้า
หายเจ็บหายปวดทุกๆทุกคนครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีนะคะ คนนอนป่าฝันแม่นสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นนี้นะคะได้มาเป็นเก้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะเน้นวงกลมตัวเดียวนะคะวงกลมคือตัวเลขตัวนี้ที่ในหลวงอ่าล้อเก่านะคะละเวานะคะคือหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็คนนอนป่าฝันแม่นเราซื้อลอตเตอรี่ค่ะสี่หนึ่งเก้า หนึ่งสองเจ็ดแล้วก็เก้าห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รู้ทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆแห้งๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะของเราก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ